สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Chinvigo เนาะ วันนี้นะครับผมก็จะไม่ได้มาเลยเนาะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาทุกคนเนี่ยมารีวิวเนาะ ก็คือจะเป็นรีวิวเกี่ยวกับ emote เนาะว่า emote ต่างๆเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างเนาะ โอเคมา แล้วเราก็จะเป็นป้ายเนาะ จี จี Sign แปลว่า good game ง่ายๆคือถ้าเกิดเราชนะส่วนมากคนก็จะถือป้ายกัน อันนี้ครับต้องจ่ายประมาณ หนึ่งร้อย เพชรเนาะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อย Robux ได้นะ เออ อันนี้ก็จะ อันนี้ก็จะครับ ก็จะเป็นท่าแบบท่า pose เนาะ ท่า pose ก็ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรก็ น่าจะ เจ็ดร้อยห้าสิบ Robux ได้มั้ง เออ ประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็ราคาเท่ากันเลยเนาะ เจ็ดร้อยห้าสิบ Robux เหมือนกัน เจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรเหมือนกันเนาะ เออ อันนี้ครับก็จะเป็นสเปรย์เนาะ ก็คือแบบสามารถที่จะแบบเหมือนใส่ ไอ ดี เข้าไปแล้วแบบภาพมันก็จะโชว์ขึ้นมาอะไรเงี้ยหรอ เออ ประมาณนั้นแหละ มันก็จะเป็นแบบเป็นท่าแบบ แบบยังไงมันลอยได้อะ ง่ายคือแบบนั่งแล้วมันก็ลอยได้อะ เออ เป็นการ relax อีกแบบหนึ่งเนาะ ก็นี้ต้องจ่ายประมาณ แปดร้อย เพชรก็ แปดร้อย Robux นะครับ โอเค ไป ต่อมานะครับก็จะเป็นของฟรีเนาะ เสียประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ ก็จะได้เป็นแบบเป็น ไฟ ไฟ ไฟจาเหมือนจะเป็นแบบหิ่งห้อยสักอย่างนั่นแหละ เออ ต่อมาก็จะเป็นแบบเป็นท่าแบบ เป็นท่านินจา pose อะ เออ เสียประมาณ สองพันหกร้อย เหรียญเนาะ ตรงนี้ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ เอ่อ dab นะครับ Hit a huge dab on your enemy ก็คือแบบ ก็แบบเวลาเราชนะใช่ปะ คือบางคนเนี่ย แบบ อ่ะ เสียประมาณ สองพันแปดร้อย เหรียญ คุณก็จะได้แบบ ได้ท่า dab มาเนาะ เออ ต่อมาก็เป็นระเบิดเนาะ ซึ่งคุณเนี่ยก็สามารถที่จะ เอาระเบิดเนี่ยไปไว้ให้ใกล้เพื่อนของคุณได้ เออ เสียประมาณ สี่พันแปดร้อย เหรียญเนาะ ส่วนของต่อมาเนี่ยก็คือจะเป็น ห้า ชิ้นที่แบบหลายคนต้องมีอยู่แล้ว เช่นช็อกโกแลตมิลค์ อันนี้ครับใส่แค่ สี่ร้อย เหรียญคุณก็จะได้มาเนาะ เออ ก็ไม่มีอะไรมาตรงนี้ พิซซ่าก็ อืม ก็ไม่ต่างอะไรกันมากนะ เนี่ย มันก็เป็นเรื่อง อ่ะ สามอย่างนี้ไม่ สาม สามอย่างนี้คือแทบจะไม่มีอะไรมากเลยด้วยซ้ำ เพราะว่า มันก็ทำทำ ทำ ทำได้เหมือนกันทุกอย่างเลย ต่อมานะครับ ก็จะเป็นตุ๊กตาหมีเนาะ He will always love you forever โอเค แบบเราสามารถที่จะแบบยังไงอะ เออ ผมทำให้ดูแล้วกันเนาะ แบบทุกคนเนี่ยถือหมีขึ้นมาใช่ปะ แล้วทุกคนกดไปเลย ปุ๊บ จะเป็นการแบบ อื้อหือ เหมือน เหมือนเป็นการกอดหมีด้วย เออ น่ารักดีเนี่ย ต่อมาก็จะเป็นท่าแบบท่านั่งเนาะ ท่าซิท อืม เสียประมาณ แปดร้อย เหรียญเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ